สถานีรถไฟหัวหินนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนพระปกเกล้า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
If you love me, girl, and you know we're something special, let me tell you I'd like to be yours.
สถานีรถไฟหัวหินนะครับ เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของหัวหิน สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ หก แต่ยังคงความงดงามโดดเด่น ด้วยรูปแบบทางสถาปัตยกรรม และโครงสร้างไม้ ซึ่งหาดูได้ยากนะครับในสมัยปัจจุบันนี้
If you love me, boy, and you know we're something special, let me tell you I'm happily yours. Aha. 'Cause I love you, and I'll always be your girl. If you let me, I like to be with you the rest of my days.
พี่ชอบกินไก่ไหม
เฮ้ย มีเหรอ
มีพี่
ขอลอง
ในร้านนี้เมนูไก่ใช่ไหม
เคยมาเคยมา
มาแล้ว
มาต้องพาพี่ไป
อ่ากินนี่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 ร้านนี้เลยครัวกันนิกา
เมนูไก่ เอาก็เข้าไปสิก็เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไปดิ เฮ้ยพี่เข้าเข้ามาเลยชัวร์โอ้โหดูดิคนเยอะเลยตึ๊บตึ๊บ
เนี่ยเหรอเนี่ยร้านเนี่ยเหรอ มีที่ว่างอยู่นู้นได้อยู่อะเข้าไปเลย
ที่นี่
จริงปะเนี่ยของจริงปะเนี่ย
จริงอร่อยอร่อยอร่อยตัวอย่างพี่ดูตัวอย่างเอาเลยนี่
นี่ไงนี่ไง
ผ่านตาผ่านตาแวบ
เดี๋ยวเอาเลยเดี๋ยวเอาสี่ชุดสี่ชุดเลย
ร้านครัวกันนิกานะครับ ตั้งอยู่ที่เลียบถนนทางรถไฟฝั่งใต้นะครับ เปิดบริการทุกวันนะ สังเกตง่ายๆก็คือให้ขับผ่านสถานีรถไฟมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ จอดรถได้บริเวณหน้าร้านเลย แต่ถ้านั่นจริงๆก็หาที่เสียบริมถนนได้เลย
If you love me,
ครัวกันนิกา ทุกอย่างทำจากไก่โอ
น่ะเห็นไหม้เชื่อผมไหมเอ
มี มีแต่ไก่เนี่ย
อพี่พี่แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพี่สั่ง
ขอครับขอ
ขออะไร
เก็บเลยเก็บเลยหลับตาหลับตาหลับตาเลย
ทำไมอ่ะ
ปุ๊บเดี๋ยวผมสั่งเองตอนนี้สั่งเองเลย
แน่ใจได้ไงพี่จะชอบไม่ชอบ
อันแน่ใจ <laughs> รู้เลยรู้เลย
อะไรนี่คืออะไร
ตรงใจตรงใจตรงใจเลย
อ๋อตรงใจ
เออตรงใจเลย
โอ้โห
ดีแบบคลิกโป๊ะเลย
น่าจะคุยกันนิดนึง
อ่ะ
แล้วพี่ชอบกินอะไรรู้ได้ไง
รู้รู้เห็นพี่พาผมกินเมื่อวานแล้วผมรู้แล้วว่าชอบสไตล์ไหน
เออเออ เด็ดนะ
เด็ด
ต้องถูกปาก
ถูกเลยอ่ะพี่กินต้องถูกปากแน่นอน
ถ้าถ้าไม่ถูกปากอ่ะ
เพราะไม่ได้กิน
เออมันก็เลยเข้าไป
เอ อใช่เลย
อ้าว
เลอะเทอะ
เออ
เมนูแรกก่อนเลยดีกว่าพี่
อะไรอ่ะ
พิเศษเลยอ่าไข่เจียวไก่สับ
ไข่เจียวไก่เอ้ยเอ้ยดูฟังชื่อนะ
เออเห็นไหมสนใจไหม
เคยเจอแต่หมูสับ
ใช่ใช่ไม่มีทุกวันด้วยนะพี่อันนี้มีมีเป็นบางวันเท่านั้น
กุ้งสับปูสับ เหรอ
ใช่
วันฝนตกกับวันฝนไม่ตก
ใช่ไม่ใช่พี่
ครับ
เป็นบางวันเท่านั้นต้องถามใช่แล้วแต่วันครับต้องถาม
อ๋อแล้วแต่ โชคดีก็แต่วันนี้เรามีไหม
มีครับพี่
อ่าขอจัดมาหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุด
เดี๋ยวผมสั่งให้หนึ่งชุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขนมจีนพี่
แปลกไหม
น้ำยาไก่ น้ำยาไก่
น้ำยาไก่
อ่าน้ำยาไก่
ไก่มีน้ำยา
มีน้ำยาครับ
พี่ไม่มีน้ำยาเลย
ใช่ไม่มีแล้วว่า
ครับ แต่ไก่มี
ใช่มีไก่มีครับ
อ๋อเอาสั่งมา
น้ำยาไก่เสร็จแล้วลาบไก่
ลาบไก่
อ่าลาบไก่นี่ผมอยากกินว่า
อ่าลองดูแซ่บนะเอาแซ่บๆอ่าฮะ
อยากกิน แซ่บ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  แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไก่ยัดไส้พี่พิเศษเลยที่นี่
ไก่ยัดไส้
ใช่ครับ
เอ้ยชื่อน่าสนใจเขาเป็นพิเศษของร้านเขาเลยป่ะ
ใช่ครับ เป็นพิเศษของร้านเขาเลยครับ
นิวแนะนำเหรอ
ใช่ครับผม
อ่าเอาเอามาจัดมาจัดมา
เดี๋ยวเรียกน้องก่อน น้องครับน้อง นี่เรียกน้องนี่นี่วิธีเรียก
อ๋อ
นี่เรียกน้อง
เออเออ
รับออเดอร์ สั่งไข่เจียวครับไข่ไข่เจียวไก่สับครับ
ไก่สับ
ครับผม แล้วก็ขนมจีนน้ำยาไก่
น้ำยาไก่
ครับไซส์กลางครับ
ไซส์กลางนะ
ครับผม แล้วก็ลาบไก่ครับ
ลาบไก่
ครับผม แล้วก็ไก่ยัดไส้ครับ
ไก่ไส้กี่ชิ้นครับไข่กี่ชิ้น
ไข่เป็นชิ้น สี่ชิ้นครับ ข้าวเหนียวข้าวสวยพี่
ต้องกินข้าวข้าวสวย
ข้าวสวยครับเอาข้าวสวยโถงมาครับ
โอ้ยโถงเลยเหรอ
อ่าหิว
ใหญ่นะ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่บอกแล้ว
ชุดกลาง
อ้าว
<laughs> โอเคโหชุดกลางเลยว่ะ กลางเลยอืมเดี๋ยว
ชุดกลาง
กินให้หมดนะป้อน
ครับ
เยอะขนาดนี้
แน่นอนฮะ
อย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ
ลุยไหมเฮ้ยเหลือขาดอีกอย่างนึงพี่
อ๋อโอเค
ไก่สับ ไก่เจียวไก่สับ นี่นี่พี่ ทีหลังดังสุด
โอ้ยไง
นี่ไง มีไก่ไหม
ไข่เจียวไก่สับ
ไข่ใช่ มีข้าว
นี่ถุงอ่ะ
ผงครับนี่คือผง ลุยไหม
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาเลยพี่
กินแล้วล่ะกินแล้วล่ะ
ต้องกินแล้วพี่ อ๋อ ยอด
ก็ เขาจะเข้าไปยังไงอ่ะ
อันนี้เหรอ
อืม
เนี่ยถ้าง่ายๆเลยพี่คนต้องรู้จักสถานี รถไฟหัวหินครับ พอถึงเสร็จปุ๊บชนนะเลี้ยวซ้ายมา พอเลี้ยวซ้ายมาสังเกตซ้ายมือพี่
ในมือ
จะมีป้ายเลยเขียนว่าครัวกันนิกาครับพี่
ตัวกันนิกา
ใช่ครับ
การนิกา
กันนิกาง่ายมากแล้วก็เปิดเวลาสิบโมงครึ่งพี่ สิบโมงครึ่งถึง ถึงบ่ายสามครึ่ง
สามครึ่งเองอ่ะ
สามครึ่งพี่
สามครึ่งเนี่ยนะก็หมดเร็วมากเลยอ่ะแต่พี่เชื่อว่าถ้าเขาขายดีนะแถวแถวบ่ายโมงสองโมงก็หมดแล้วต้องรีบมาหน่อยนะแต่เขาเขามีถึงสามครึ่งใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ใช่ดีนะวันนี้เรารีบมาใช่
If you love me, girl, and you know we're something special, let me tell you I'd like to be yours. Uh-huh.